เก็บ shotgun ให้ครบก่อน
ผมเล่นอยู่
<laughs> มันยากสุด แพ้ชนะไม่สำคัญ
เอา quest ไว้ก่อน
เพราะเนี่ยแบกให้ ได้ quest สำคัญกว่า เอ้ย ไม่มีใครมา reinforce เลยเหรอ
ผมเซ็ตกล้องอยู่
ไม่เป็นไร
ทำไมเจเกอร์มันห้าวจังวะ
เดี๋ยวคุม site A ให้
จัดไปพี่
หนีออกกันหมดเลยเนี่ย
ผมอยู่ site B อ่ะ นินเสียงเหมือนบนหัวเลย <coughs> บนหัวบนหัวบนหัว
เจาะวนอยู่ ปิด hatch ยัง
ปิดแล้วพี่แต่มันเจาะ
โอเคโอเค ให้มันเปลือง skill ไว้
หรือจะมีคนลงมาไงไม่รู้
วิจิวน่าจะ roam อ๋อ นี่อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นบน
โอเค โอเค
เนี่ยตรงเลข2อ่ะ
มึงลองไปดูชั้นสอง เอ้ยไม่หมายถึงไงตรงที่มา
โอ้ไม่ทันวะ ไอคนนี้เล่นเปิดบนนะ
มันยิงน้องจากด้านบน
ใช่มันยิงผมจากชั้นบน อยู่ชั้นหนึ่งนั่นแหละ โดนมีโดน ระวังด้วยพี่เนี่ย ตรงวิจิวอ่ะ
มันน่าใช่
น่าจะเข้าสายเพราะว่าเพื่อนเราตายในสาย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แม่งเอ้ย ยิงป้องแตก
GSG
เจจีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
สองคนสองคน ชื่อหน้าชื่อหลัง
อ๋อ
มาด้วยกัน
ยิมป่ะน่ะอยู่ยิมป่ะเนี่ย
น่าจะชั้นสอง
CCTV
CCTV
โอ้โห
มีมิวด้วย
เสียงตีนมันใกล้เหลือเกิน
ต้องมีคนมาวางเคมอดักสักคน
มีลมคนหนึ่ง
ดูไปก่อน
ตรงบันไดมีคน ระวังไว้
มีมิวอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ก่อนว่าพี่ยิงมิวได้ป่ะ มีเลชั่น จากตนบันไดกันขึ้น เดี๋ยวระวังตรง ข้างใน บันไดขึ้นอ่ะระวัง ตรงกูบักเสียงนะ กูจะไม่ได้ยินเสียงตีน
ระเบิดอยู่ที่ใครวะ
เดี๋ยวที่เพื่อน
กู
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยไม้โทรอยู่ตรงบันไดฝั่งหน้าต่างข้างนอก
โอ้ย CCTV ตรงบันได ไอ้ตรง rotate CCTV
หน้าต่างฝั่งนู้นนะอ่าน CCTV
rotate เลย
โอ้
อืม
ถ้ายาวข้างหน้าก็ ท่าเรือส่งสินค้าพี่ ถ้าจะข้างๆก็พื้นคอนตักไซต์
เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน ข้างบนหรือข้างล่าง เดี๋ยวไปดูใต้ดินให้
ชั้นบนห้องยิม
แม่งเอ้ย
โอเค
สงสัยใช้พลังงานมาจากการโวยวายใน RE แน่เลย
คอนตักไซด์ หรือว่า
ผมไปท่าเรือพี่
โอเคโอเค ที่ไปท่าเรือ เผื่อมี bandit
แคทเทิล แคทเทิลปิดประตู
มีโซเฟียกับแอชอยู่นะไม่เป็นไรหรอก
เราจะโดน spawn peek เนี่ย
มันก็เป็นไปได้ พอไหม
เดี๋ยวผมยิง
เปิดเลยนะ
มี Castle อยู่พี่เปิดเลยเปิดเลย ระวังมันออกมา
เดี๋ยวพี่ตามไป อ๋อ ดูกล้องก่อนนี่แหละ
โดนผมโดนยิงทิ้งไปแล้วเลย
โอเคคุ้มกันพี่เดี๋ยวพี่ส่งโดรนไป มีอุยาเกะมันดักตรงทางเข้า มันดักทางเข้าเลย
โอ้โหเข้าหน้าผมเต็มๆเลย
โทษโทษโทษ ตรงบันได
แฟดออกไปพี่
อร่อยล็อกไปตัวนึง
โอ้ย
อุ้ย
ไม่น่าไปวักเลย อยู่ห้องน้ำคนหนึ่ง เอ็กโค
อือหือ ในห้องน้ำเลย มันไม่เห็นเมื่อกี้ โผล่ไปแต่หัว โอ้วันนี้ยับ โอ้สองตัวเลยข้างใน อันนี้แพ้แต่ไม่แพ้ยับอ่ะ
อืม
เออ
ไม่เป็นไร ชิว
<laughs>